สวัสดีครับ ผม Golf Jakkapun เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับ Hilux Revo ตัวใหม่ตัวท็อปในรุ่น Prerunner ของเราก็คือตัว สองพันแปด ตัว High ตัวนี้เลยนะครับผมมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปพบในทุกๆจุดทุกๆซอกทุกมุมของตัวนี้เลยครับ
Hilux Revo Double Cab สองจุดแปด High โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรถจะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า สี นั่นก็คือสีใหม่ สีน้ำเงินเข้ม สีเงิน สีเทาดำ สีดำ และสีขาวมุก กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบ smart key สามารถเข้าออกประตูรถโดยที่ไม่ต้องใช้ดอกกุญแจในการสตาร์ทรถครับ ภายนอกมีการออกแบบใหม่นะครับ ให้มีภาพลักษณ์ที่ดูสวยงาม ดูสปอร์ต โดดเด่นสะดุดตามากยิ่งขึ้น ด้านหน้าเนี่ยเราได้มีการเปลี่ยนกระจังหน้าปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูมีมิติที่กว้างขึ้น และก็ดูเป็นลักษณะของฝั่งยุโรปมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนกันชนล่างเราก็ได้มีการออกแบบมาให้เข้ากับกระจังหน้ามากยิ่งขึ้น ดูให้ดูโดดเด่น และก็ทำให้มีหน้าเกรงขาม กระจังข้างหน้าของเราเนี่ยจะออกแบบมาโดยใช้ดีไซน์ที่เป็นของโครเมียมทั้งหมดในช่วงของตกแต่ง ต่อมาเรามาดูเรื่องของไฟหน้ากันบ้างนะครับ ไฟหน้าของเรานี่ได้ออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่เลย ซึ่งจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ที่เป็นแบบ Bi-Beam มีแถบไฟ Light Guiding มีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ยังมีควบคุมการปิดเปิดแบบอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ซึ่งจะช่วยทำให้ท่านเนี่ยสามารถใช้งานรถได้อย่างง่ายขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถัดจากด้านบนลงมาด้านล่างนิดนึง เราจะพบไฟตัดหมอก ซึ่งไฟตัดหมอกของเราได้เป็นดีไซน์ใหม่ แล้วก็ใช้ไฟแบบ แอล อี ดี ด้วย ทำให้เรื่องของความสว่างเนี่ยบอกเลยสุดๆครับ ด้านหน้าติดติดกับไฟตัดหมอก จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ซ่อนมาได้อย่างเนียนมาก นั่นก็คือเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าแนบไปกับตัวกันชนหน้าเลย บอกเลยว่าครับสวยงามจริงๆรุ่นนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร สำหรับแรงบิด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ได้ถูกปรับปรุงมาใหม่ได้สุดยอด โครเมียมทั้งสี่ข้างเลยละกัน แล้วก็สามารถเข้าออกประตูได้ง่าย เวลาที่จะขึ้นรถนะครับ ก็จะมีที่จับมีราวจับให้สำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ก็สามารถขึ้นรถได้ง่าย การเข้าออกง่ายมาก รวมถึงคนด้านหลังก็จะมีมือจับด้วยเนี่ยครับ สามารถเข้าไปจับปุ๊บ แล้วก็ขึ้นรถได้อย่างง่ายดาย รวมถึงด้านล่างเรามีเรื่องของบันไดข้างนะมีบันไดข้างให้สำหรับคนที่ขึ้นลงได้อย่างสะดวกด้วยเช่นกันครับ ต่อมาเป็นถังน้ำมัน ถังน้ำมันของเรารองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ทำได้ แปดสิบ ลิตร ถังอยู่ด้านฝั่งซ้ายนะครับ โลโก้สี่คูณสี่แบบใหม่สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไฟท้ายนี่เป็นไฟท้ายแบบใหม่ เป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะทำให้คนที่ขับตามมาข้างหลังเนี่ยดูรถเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้น สวยงามมากครับ ต่อมาเป็นไฟ แอล อี ดี ของไฟท้าย สังเกตนะครับว่าจะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่วนไฟเบรกของเราเนี่ยยังใช้เป็นหลอดของฮาโลเจนเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของไฟเลี้ยว ทั้งสองข้างก็ยังคงเป็นหลอดไส้ยังเหมือนเดิมครับ กระบะท้ายยังคงเป็นแบบลักษณะเดิม ซึ่งความปลอดภัยยังคงมีให้อย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังที่มาจากด้านท้าย รวมถึงไฟเบรกดวงที่สาม เราก็ยังคงให้ท่านได้ติดรถไว้เหมือนเดิมครับ ถัดมาสิ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตรงกันชนท้ายที่เป็นลักษณะโครเมียม เราได้เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้อีก สี่ จุดสำหรับลูกค้าที่บางครั้งต้องบรรทุกหนักและต้องเปิดฝาท้ายยังคงมีเซ็นเซอร์ช่วยในการกะระยะอยู่ครับ ด้านบนเรามีไล่ฝ้าให้กับลูกค้าที่เวลาเกิดฝ้าหนาขึ้นก็จะสามารถกดไล่ฝ้าด้านหลังเพื่อให้มีทัศนวิสัยที่ดีขึ้นในการขับขี่เช่นเดิมครับ มาดูช่วงล่างด้านหลังกัน เราได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เหลือแหนบเพียง สาม แผ่น และได้มีการเซ็ตโช้คแบบใหม่ทำให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วระบบความปลอดภัยครบครัน เอ บี เอส อี บี ดี วี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ที เอส ซี เอช เอ ซี ดี ซี เอส ที ดี เอส มาครบจริงๆครับคันนี้ ก่อนเข้าไปข้างในเรามาดูแผงประตูข้างกันก่อน แผงประตูข้างออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวกสบายเช่นเคยครับ กระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าและเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันการหนีบ Jam Protection อีกทั้งเวลากลางคืนก็ยังมีไฟเพิ่มให้ขึ้นด้วย สวยงามจริงๆ ภายในตกแต่งเป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นแบบระบบ Push Start มีปุ่มที่เราจะปิดเซ็นเซอร์รอบคันด้วย แล้วก็ปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้าและฝาน้ำมัน ภายในตกแต่งเป็นลักษณะโครเมียมดูทันสมัยสวยงามครับ พวงมาลัยของรถ Revo เป็นพวงมาลัยที่ปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทาง แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function สามารถที่จะลดเสียงเพิ่มเสียงรับสายวางสายแล้วก็เปลี่ยนคลื่นได้ด้วยครับ หน้าปัดได้มีการออกแบบหน้าปัดใหม่ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ดูโดดเด่น และก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยภายในหน้าปัดนั้นจะประกอบไปด้วยเรื่องของอัตราการสิ้นเปลือง แล้วก็ดูได้ด้วยว่าทิศทางของล้อของเราเนี่ยหมุนไปในทิศทางไหน และพร้อมอย่างนั้นยังมีเรื่องของการแสดงผลความเร็วที่เป็นแบบดิจิตอลด้วย การตั้งค่าของรถคันนี้สามารถตั้งค่าได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าภาษาหน่วย แล้วก็การตั้งค่าปุ่มกดต่างๆ Trip A Trip B รวมถึงการคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองก็สามารถทำได้นะตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมาเป็นภายในแผงบังแดดด้านผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเป็นแผงบังแดดแบบธรรมดา แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารก็จะมีเรื่องของกระจกมาให้ด้วย มีช่องเก็บแว่นตาเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็กระจกที่เป็นกระจกตัดแสงสองชั้น เลื่อนถัดลงมานิดนึงก็จะเจอหน้าจอสัมผัส แล้วก็พร้อมกับระบบแอร์ที่เป็นแอร์อัตโนมัติด้วย เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ ซึ่งเบาะตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้สูงสุดถึง แปด ทิศทางด้วยกันนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวตรงนี้ปรับเป็นพนักพิงเข้าออกนะครับ ปรับด้านท้ายขึ้น ปรับด้านหน้าขึ้น ปรับด้านหน้าลง ปรับด้านท้ายลง เลื่อนหน้า แล้วก็เลื่อนหลัง ครบทั้งหมดทั้ง แปด ทิศทางครับ และเมนูใหม่ที่มากับจอวันนี้ก็คือระบบ Apple CarPlay นั่นเอง สามารถเสียบโทรศัพท์ที่เป็น Apple แล้วก็สามารถสั่งงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ว่าเราอยากจะไปไหนสั่งงานได้เสียงได้เลยครับ นอกจากแผนที่แล้วถ้าในกรณีที่เราฟังเพลง เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะฟังอะไรแล้วแต่แอปพลิเคชันที่อยู่ในตัวโทรศัพท์ของแต่ละคนได้เลย นอกจากนั้นแล้วเรายังฟังเพลงพร้อมกับใช้งานแผนที่ไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ นอกจากนั้นแล้วจอยังแสดงผลถึงการถอยของตัวรถด้วยครับ ซึ่งการถอยในครั้งนี้เราพิเศษกว่านั้นก็คือจะสามารถแสดงผลทั้งจอหน้าจอหลักแล้วก็ตรงหน้าจอตรงกลางด้วย พร้อมกับเสียงที่จะบ่งบอกว่าใกล้วัตถุแล้ว ระบบเครื่องปรับอากาศยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเป็นระบบ Air Auto เพียงหนึ่งสัมผัสก็เปิดใช้งานได้แล้วครับ ด้านล่างมีช่องเสียบ ยู เอส บี เพื่อต่อฟังเพลง มีช่องเสียบไฟทั้งหมด สอง ช่อง รวมถึงมีระบบ Diff Lock ระบบ วี เอส ซี ระบบ ดี เอ ซี ที่จะทำงานควบคู่กับระบบใช้งาน โฟร์ Wheel ที่เป็นแบบไฟฟ้า เพียงปรับ เอช สี่ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ถ้าต้องการใช้เกียร์ต่ำก็ใช้ แอล สี่ โดยการกดแล้วก็บิดสามารถใช้งานได้ง่ายมากครับ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของสามารถวางแก้วได้ สอง ใบ ปุ่ม Power และ Eco Mode ใช้ในการที่จะช่วยทำให้เราขับได้อย่างสนุกและมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ เบรกก็ยังคงใช้เป็นเบรกมือแบบสายนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายเพียงแค่ดึงขึ้นมาครับ เกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์แบบ Sequential Shift นะครับ สามารถดันมาขวาเพื่อที่จะลด แล้วก็บวกเกียร์ได้ สามารถทำให้อัตราเร่งนั้นดีขึ้น หรือว่าขณะที่เราลงเขาเนี่ยก็จะสามารถทำได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ช่องเก็บของด้านในนะครับ สามารถมีช่องเก็บของให้มากมาย รวมถึงที่พักแขนด้านในก็จะมีช่องเก็บของรวมถึงมีรูเสียบ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยไม่ว่าจะเป็นการเสียบปลั๊กหรือว่าแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กเองก็ตาม ด้านหน้าก็จะมีช่องที่สำหรับใช้งานก็คือเป็นช่อง cool box ช่องเก็บรักษาอุณหภูมิ เพื่อให้ท่านเนี้ยได้เพลิดเพลินกับเครื่องดื่มได้อย่างที่ไม่เย็นไม่อุ่นเกินไป ช่องเก็บของด้านล่างก็สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ ส่วนลำโพงของเรามาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกัน ก็คือจะมี tweeter สอง ลำโพงคู่หน้า สอง แล้วก็ลำโพงที่อยู่ประตูข้างหลังอีก สอง รวมเป็นทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน